ครับ โอเวอร์ฮอร์น ซาวด์ ราชพฤกษ์ วันนี้เราก็จะมาทำการเอ่อ อัปเกรดระบบเครื่องเสียงเอ่อ บี เอ็ม Series ห้า นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ มาตรฐานเราก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือตรวจจับ เอ่อ ระบบ system ใน บี เอ็ม Series ห้า คันนี้นะฮะว่า เราควรจะอัปเกรดเอ่อ อะไรบ้างนะครับ ช่วงไหนเราควรจะแก้ไข ช่วงไหนเราควรจะใช้ของเดิม นะครับ สำหรับหลังจากที่เราได้ทำการวิเคราะห์ระบบ เครื่องเสียงใน บี เอ็ม Series ห้า แล้วนะครับ สำหรับระบบที่มากับรถ บี เอ็ม Series ห้า คันนี้นะฮะ ก็จะมี เป็นวิทยุ นะฮะ ที่มากับทาง dealer นะฮะ ส่วนตัวไอ้ midrange นะฮะก็จะเป็นลำโพง สี่นิ้วนะฮะ เป็นแยกชิ้นสี่นิ้วนะฮะ ข้างหน้าหนึ่งชุดนะฮะ แล้วก็ข้างหลังหนึ่งชุดนะฮะเป็นแยกชิ้นสี่นิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวซับวูเฟอร์นะฮะจะอยู่ใต้เบาะ ฝั่งคนนั่งนะฮะแล้วก็ฝั่งคนขับนะฮะอย่างละตัว นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการวิเคราะห์ ระบบเสียงใน บี เอ็ม Series ห้า คันนี้แล้วนะครับ ก็คือสรุปนะฮะเดี๋ยวเราจะอัปเกรดนะคือ front เนี่ยเราจะใช้ front เดิมนะฮะที่มาจากทางโรงงานฮะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง นะครับเราจะอัพเป็นลำโพง แยกชิ้นเป็นห้านิ้วนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นแยกชิ้น ห้านิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ซับวูเฟอร์ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ย ที่เราฟังดูแล้วเนี่ย ในระบบเสียงที่มากับทาง dealer เนี่ยฟังแล้วมันค่อนข้างแบบ เอ่อวิธีเสียงมันค่อนข้างแห้งไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้ได้มิติไม่ค่อยได้ความหวานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เบสนี่ค่อนข้างแบบเอ่อยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง sub นะฮะได้แค่ low low นะฮะ ความถี่ก็อาจจะอยู่มันสักประมาณได้ประมาณสักร้อยเฮิร์ตซ์ เก้าสิบเฮิร์ตซ์ประมาณนี้นะฮะ เราก็เดี๋ยวเราจะทำการ up นี้ก็คือเราจะเปลี่ยนลำโพงหน้าเป็นแยกชิ้นนะครับห้านิ้วนะฮะเพื่อมันได้ mid bass ขึ้นมาหน่อยนะเพราะสี่นิ้วเนี่ย bandwidth มันได้แคบๆนะครับฟังแล้วมันไม่ค่อยได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนซับวูเฟอร์ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตีเป็นตู้ฮะเป็นบล็อกนะฮะเป็นบล็อกซับวูเฟอร์อยู่ทางด้านห้องท้ายรถนะฮะเป็นสิบนิ้วนะฮะ แล้วเราก็จะใส่ตัว power amp เข้าไปทั้งหมดสองตัวนะฮะก็จะเป็นสี่ channel ของ Kicker หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็เป็น Class D อีกหนึ่งตัวเพื่อจะมาขับตัวซับวูเฟอร์สิบนิ้วของ เจ แอล นะฮะ แล้วก็เราก็จะใส่ตัว processor ของเอ่อ Helix นะฮะ เพื่อทำการประมวลผลสัญญาณ ของระบบ system ในรถเอ่อ บี เอ็ม สี่ห้า คันนี้ใหม่นะฮะ แล้วเพื่อทำการ cut off ความถี่แต่ละช่วงแต่ละช่วงให้ได้มิติให้ได้น้ำหนัก และให้ความใสและกังวาน ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
ครับสำหรับตำแหน่งการติดตั้งลำโพงนะที่เราอัปเกรดนะฮะคือเราจะใช้ลำโพง เอ่อเป็นของโมเรลนะฮะห้านิ้วนะฮะก็คือติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะฮะ ก็ สภาพเดิมทุกอย่างไม่มีการตัดเจาะหรือไม่มีการระเบิดแผงอะไรทุกอย่างนะทุกอย่างก็คือสภาพเดิม ส่วน tweeter ก็ติดที่ตำแหน่งเดิมนะฮะ นะฮะ ก็คือติดอยู่ในช่องเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะพาไปการไปดูการติดตั้งของ power amp กับตัว subwoofer ด้านท้ายรถนะฮะว่าการติดตั้งวางรูปแบบไหนเสียพื้นที่ไหมการใช้สอยอะไรยังได้เหมือนเดิมไหมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ ดูด้านท้ายรถต่อนะฮะ ครับสำหรับตำแหน่ง การติดตั้งของตัว ซับวูเฟอร์นะฮะ แล้วก็ rack ที่ทำการยึด power amp นะฮะเราได้ดีไซน์ให้มันดู slope นะฮะให้กับโครงสร้างของรถนะฮะดูเกิดความอ่อนไหวนะฮะนุ่มนวลขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวตัว ดี เอส พี นะฮะเราก็ยึดตำแหน่งตรงนั้นฮะนะฮะ แล้วก็เราได้ทำการฝังเอ่อเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ ให้มันเรืองแสงจะได้มิติมองดูรู้สึกเออได้แบบแหมเป็นสามมิติเลยนะฮะ